ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อโหดมาก เป็นหัวข้อที่แบบลูกดวงขอมาแบบจัดเต็มนะคะ หัวข้อที่เคยทำบ่อยเหมือนกันนะคะ คือหัวข้อที่ว่า เขาความสัมพันธ์เขากับคนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ ขอบอกก่อนเลยว่าทำใจแข็งๆนะคะ บางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้แบบโดนใจคุณเสมอไป หรือคำตอบอาจจะโดนใจ อันนี้บีก็ไม่รู้นะ เออว่าคุณคาดหวังให้เขา ไปได้ดีด้วยกัน หรือว่าส่วนมากบีก็รู้สึกว่า ลูกแฟนช่องของเราน่าจะไม่ได้คาดหวังอย่างนั้นนะคะ อ่ะการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากดูส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ใครอยากปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ส่วนใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์ ใช้ก่อน คืนกล่องนะคะพี่ก็จะใช้ตรงนี้กับตรงนี้นะ แค่นี้พอนะคะ ตอนกลางวันค่อยฉีดทั้งตัวแต่ตอนกลางคืนคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยาก ไม่อยากฉีดฟุ้งอะเพราะหอมมากนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะ จะมีบทสวดให้บทสวดเกี่ยวกับอะไรบ้าง เกี่ยวกับ เงินนะคะ ก็ใช้ทำงานก็ได้ หรือใช้ เรื่องแฟนเก่าทำให้เขาคิดถึงเราออกก่อนออกเดท ก่อนออกไปเจอลูกค้า แล้วแต่คือจะให้บทสวดไปแล้วแต่เราเอาไปใช้แล้วแต่ ลูกศิษย์ที่เช่าบูชาจะเอาไปใช้เลยจะเอาไปใช้แบบไหนแล้วแต่เลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าเชื่อมากถึงขั้นแบบ มันเป็นแค่การแบบ เพราะว่าน้ำมันว่านเขามีคุณสมบัติที่ช่วยเรื่องเสน่ห์อยู่แล้ว แต่ว่า มันก็ต้อง ควบคู่กับการกระทำด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีของดงของดำอะไรอย่างนั้นแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพี่กลัวนะคะ กลัวผีนะ ไม่ยุ่งอะไรเรื่องแบบนั้นแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ มีแบบโทรคุยพิมพ์ถาม แล้วก็แบบอัดคลิปแบบนี้ ถ้าคุณชอบนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ คลาสนะคะ สอนไพ่ยิปซี สอนไพ่ Romantic Angel สอน นี่นะคะ สอนไพ่พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ เอ่อ คลาสยาเสน่ห์ คลาสยี่สิบเอ็ดวัน คลาสล้างแขน แผ่นเก่า แอดไลน์มาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขากับคนนั้นความสัมพันธ์เป็นยังไง โอเค Queen of Swords Death <gasps> The Fool The Lover รู้สึกว่าเขากับคนนั้นอะมีปัญหากัน อืม มีปัญหากันนะคะ ขึ้นไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Queen of Swords เอ่อ มันมีในเรื่องของตัวเลือกอะค่ะ เข้ามาในความสัมพันธ์ หมายถึงว่าคนของคุณกับกับคนที่คุณทำถึงนั่นอะที่เขามีความสัมพันธ์กันอะน่าจะมีเรื่องที่แบบมากกว่าหนึ่งคนเข้ามานะคะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาเนี่ยมันมีปัญหากัน The Temperance ขึ้นมากับ Two of Pentacles นะคะ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์แล้วเขาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีการตัดสินใจค่ะว่าจะจบหรือไม่จบนะคะ มันมันเป็นระหว่างทางที่จะตัดสินใจว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าสาเหตุเนี่ยมาจากรักสามเศร้าหรือมาจากมือที่สามถ้าตัวคุณเองเนี่ยเคยคบกับคนคนเนี้ยมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเออเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเจ้าชู้นะ หรือว่ามีมีเจ้าของเอยแล้วก็มายุ่งกับคุณ หรือว่าอาจจะมีคุณแล้วตอนที่คบกันนะคะแล้วก็มายุ่งกับคนอื่นอย่างเงี้ย คือถ้าคุณรู้ไลฟ์สไตล์ของคนคนนี้อยู่แล้วว่าเออเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเจ้าชู้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย ก็คือแบบนั่นแหละค่ะ คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงมีปัญหากันนะคะ ก็มันอาจจะเป็นหนังสือเล่มเดิมที่คุณอาจจะเคยเจอ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณอาจจะเคยเจอก็ได้ ถ้าคนคนนี้คือคนเจ้าชู้เนาะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะคะ เหมือนมีตัวเลือกมีอะไรเข้ามาแบบเยอะแยะนะคะ ทางออนไลน์ก็ได้เนาะ เอ่อ เขากับคนนั้นหรอ อันนี้คือแบบไม่อยากให้ลูกดวงแบบสะใจเกินอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะขำแบบ <laughs> เขากำลังโดนเวรกรรมอ่ะ เออ แบบ คือมันแล้วแต่รูปแบบอะค่ะว่า สตอรี่ของคุณคืออะไร เพราะนี่คือการโดยรวมอะ อย่างเช่นแบบ ถ้าเขาเคยทิ้งคุณไป เลือกอีกคนนึงอะไรเงี้ย แบบอาจจะเป็นคนที่คุณถามถึงก็ได้อะไรเงี้ย เขาอาจจะเหมือนแบบเวรกรรมของเขานั่นหมายความว่าเขาอาจจะไปโดนในสิ่งที่ คืออาจจะไม่ใช่ฝ่ายของคนของคุณก็ได้ที่นอกใจ คืออาจจะถ้าสมมติว่าเขาเคยนอกใจคุณ แล้วเขาไปเลือกอีกคนนึงอะ อาจจะแปลได้ว่าเขาอาจจะไปโดนนอกใจแทนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไปโดนในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ก็คือ กลับกันคือเขาไปนอกใจ คนของเขาแล้วก็มา มาแบบมายุ่งกับคุณอะไรเงี้ยเขาอาจจะถูกจับได้ก็ได้ คือพี่รู้สึกว่ามันคือเวรกรรมอะค่ะ หรือคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นคนใหม่ของเขาที่เคยแย่งคุณ นะคะ หมายถึงอาจจะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยรักกันเป็นเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วทีนี้แบบ คนที่คุณถามถึงก็คือแฟนใหม่ของเขาที่แย่งคุณไปอะไรเงี้ย มี่ว่ารู้สึกว่า คนคนนั้นนะคะ คืออาจจะโดนเวรกรรมก็ได้ เหมือนแบบโดนเหมือนที่คุณเจออะค่ะ คือถ้าคุณเจอคนคนรักของคุณนอกใจอะไรเงี้ย คนคนนั้นที่แย่งคุณไปอะก็คือเจอเจอแบบเดียวกันเลย เจอในสิ่งที่แบบเขาทำกับเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็รู้แค่ว่าแบบกรรมใดใครก่อ คือใครทำอะไรก็ย่อมได้อย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นะ แล้วก็เหมือนเขาก็มีปัญหากันด้วยนะคะ ในเรื่องของแบบมีปากเสียง อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการมีอิสระนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าพอพอเวลาโดนนอกใจเสร็จใช่ป่ะ เหมือนเหมือนเหมือนแบบเขาเขาโดนนอกใจใช่ป่ะเขาก็จะมีความระแวงกันอะไรเงี้ย มันก็จะเรื่องแบบในเรื่องของแบบการขาดอิสระอะไรเงี้ย พอระแวงปุ๊บก็ขาดอิสระ ก็คือเหมือนตัวคนของคุณอาจจะ อิสระได้น้อยลง เพราะว่ามีการระแวงในความสัมพันธ์แล้วอะไรเงี้ย เหมือนแก้วที่มันร้าวอะค่ะ มันก็เอากลับคืนมาได้ยากเหมือนกัน จากที่เราแบบ คือเอาง่ายๆลองลองนึกถึง ลอง imagine หรือว่าลองจินตนาการในเรื่องของแบบถ้าเรามีแฟนใช่ป่ะ แล้ว ถ้ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ระแคะระคายเลยว่าแฟนเราเจ้าชู้อะ หรือมีเรื่องเรื่องมือที่สามเข้ามา เราจะเหมือนแบบความรักมันจะไม่ broken อะมันจะเป็นความรักที่ไม่มีรอยร้าวอะค่ะ เหมือนแก้วที่มันมีรอยร้าวใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจับได้ครั้งหนึ่งอะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนแบบใจกว้างเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมนาถจริงๆ หรือว่าเป็นคนที่แบบ แม่พระพ่อพระหรือว่าให้อภัยได้เก่งจริงๆอะ มี่ว่าหลายๆคนต้องระแวง ทุกคนแบบหัวบี้เหม่งมากเลยอะสะท้อนแสงเวอร์ <laughs> นึกว่าพระอาทิตย์ นั่นแหละค่ะ คือแบบ บี้ว่ามันมีความมีความหวาดระแวงอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ้าชู้อะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับฝ่ายไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน เออ มันก็ดูยากอยู่นะ เออ ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนนั้นจะเป็นยังไงต่อ อย่าเพิ่งสาปแช่งกันนะคะ The Lover เขาคนนั้นเนี่ย โอ้โห จริงๆเราต้องบอกว่า เขาเคยรักกันมาก เขาก็มีความรักให้กันนะอ่ะพูดตรงๆนะคะ แต่มันมีความไม่รู้จักพออยู่ตรงนั้นน่ะ มีความโกหกอะไรเงี้ย แล้วบี้ก็มีความรู้สึกว่า แข็งแรงค่ะ ความสัมพันธ์เขาจะหยุดนิ่งไปก่อนพักหนึ่ง หลังจากที่เขาจับได้ในเรื่องนี้ สิบดาบนะคะ มีคนเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ติดในเรื่องเจ้าชู้นะ ก็คือมันไปกันได้ดีอะนะคะ เจ็ดดาบกับไพ่ Two of Cups เจ็ดดาบ Two of Cups มันเป็นอารมณ์แบบ กลายเป็นระแวงไปเลยอะจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันเขากับคนเนี้ยค่อนข้างมีความเข้ากันได้ในเรื่องของทัศนคติอะเออความแบบ มันดูไปกันได้นะคะในเรื่องของ ความรักอะก็มีให้กันเอ่ยแล้วก็เรื่องของแบบ เขาเรียกว่า personality ที่มันมันเข้ากันมันจูนกันอะมันใช้คำว่าอะไรวะ มันดูไปกันได้อะเออเอาง่ายเถอะแบบดู support กันอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอเวลามันเกิดปัญหาเรื่องของบุคคลที่สามหรือมือที่สามเข้ามาเนี่ย มันเลยกลายเป็นความผิดหวังอะค่ะของคนคนหนึ่งก็คือคนที่โดนนอกใจนั่นแหละ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาที่ที่ทำดีกับฉันเนี่ย แล้วแบบ มันเป็นความหลอนน่ะเออเรียกง่ายเถอะมันหลอนว่าแบบอ้าวแล้วที่ผ่านมาเธอเคยทำแบบนี้ไหมและที่ฉันไม่รู้อะมันมีไหมอะไรเงี้ยจากที่มันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันและเข้ากันได้มากๆกลับกลายเป็นอะไรที่แบบ มีความหวาดระแวงว่าแบบเอ้ยมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกหรือเปล่าแล้วก็แฮงแมนขึ้นมาสองอันนะคะ กับไพ่สองสองถ้วยนะคะ แฮงแมนสองอันสองถ้วย บาร์บี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันก็ยังคิดอยู่ตลอดอะ เออมันยังมีความแบบไม่ไว้ใจแล้วก็คิดมากอยู่ตรงนั้นแฮงแมนสองอันคือมีความหยุดชะงักอยู่อะความความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความแบบหยุดนิ่งกันไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ อืมในความสัมพันธ์นะคะ อืม เพราะว่ามันมีการคบซ้อนนะคะ คบคบสองคนเข้ามา ก็เลยเหมือนแบบจากที่มันแบบเข้ากันแบบกลมกล่อมอะไรเงี้ยมันก็จะมีความหยุดหยุดชะงักพักหนึ่งเหมือนกันเพื่อตัดสินใจอะค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้และถ้าถ้ามันไปต่อเนี่ยมันจะทำยังไงให้มัน work เพราะว่าเหมือนคนที่โดนนอกใจอะโดนหักหลังไปแล้วหนึ่งอะ คือจะทำยังไงอะให้มันกลับมาจูนกันได้เหมือนเดิมอะค่ะ ถ้ามันจูนกันไม่ได้อะสุดท้ายมันต้องเลิกเข้าใจป่ะเหมือนแบบบางคนอะปากบอกให้อภัยนะแต่ก็ยังแซะ นะคะแต่ก็ยังแซะแต่ก็ยังมีความแบบเอาอดีตมาพูดอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้แบบ ความสัมพันธ์มันแย่นะคะประมาณนี้เหมือนแก้วที่มันเอางี้เรียกง่ายๆคือแก้วที่มันร้าวไปแล้วอะค่ะ มันโอกาสที่มันจะต่อกันติดมันก็ค่อนข้างยากเหมือนคนที่นอกใจอะค่ะเหมือนทำลายความเชื่อใจไปแล้วอะจากที่แบบไม่รู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะไม่เคยคิดว่าแบบเออคนของเขาจะทำแบบนี้อะไรเงี้ยแบบไม่เคยคิดเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ เอาเราเราแอบไปดูคนของคุณไหมว่าคนของคุณนะคะคนกลางนะเขารู้สึกยังไงกับคนนั้นแล้วคนนั้นรู้สึกยังไงกับเขาโอเคปะอันนี้คือแบบความเผือกความเผือกระดับขั้นเทพ คนของคุณรู้สึกยังไงกับคนนั้น The Moon The Lover The Magicians เขารู้สึกยังไง จริงๆก่อนหน้านี้บี้ว่าเขารู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเหมือนแบบ มันมีข้อเสียอะไรบางอย่างที่เขามองว่ามันอาจจะ ต้องไปไม่ได้ เขาเลยเบื่อเบื่อ เขาเลยเหมือนแบบไปหาคนอื่นหรือเปล่า แบบว่าเหมือนไปพูดคุยกับคนอื่น หรือมีอีกคนนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าให้เขาเลือกเนี่ย ถ้าคนคนนี้เป็นแฟนเขาเนี่ย เขาก็จะเลือกแฟนเขานะ เพียงแต่เพียงแต่แบบว่าฉันขอแบบไปมีอีกคนนึงเพื่อแบบแก้เบื่อได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยแบบถ้าจะให้แบบเสียคนคนนี้ไปอ่ะ เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เขารู้สึก เหมือนก็รู้สึกผิดอะค่ะ ที่ทำให้ให้คนคนนี้เสียใจ แต่ถ้าถามว่าแบบ จะหยุดหยุดเจ้าชู้ได้ไหมอะไรเงี้ย มันเป็นนิสัยเขาด้วยอะค่ะ มันถ้าจะให้เลือกเขาก็เลือกคนคนนี้เป็นตัวจริงแหละ แต่ถามว่าแบบจะให้หยุดเจ้าชู้ได้ไหมอะ มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ เขาเองก็เครียดอะค่ะ แล้วก็เจ็บปวดหลังจากที่แบบ ทุกอย่างมันโป๊แตกออกมาค่ะ ทุกอย่างมัน มันแบบถูกเฉลยออกมาค่ะ แต่เขาก็เหมือนแบบ พยายามกล่อมว่าแบบ คนกลางอะนะคะ พยายามกล่อมว่าแบบเออเนี่ย สุดท้ายเราก็เลือกเธอนะ อะไรประมาณนี้ เรารู้สึกผิด คือเขารู้สึกเครียดค่ะ ที่ นี่ว่าเหมือนเครียดที่คนของเขาจับได้ นะคะ เขาก็รู้สึกเหมือนแบบไม่น่าพลาดเลยอะไรเงี้ย เหมือนแบบอาจจะคิดว่าตัวเองเอาอยู่สุดๆเลยอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันโป๊แตกไง ก็เลยแบบไม่คิดไม่คิดอะคือเหมือนอารมณ์คนเจ้าชู้แล้วคิดว่าตัวเองเอาอยู่อะเออ แต่สุดท้ายคือมึงไม่ได้เอาอยู่อะแบบ คือมึงคิดว่ามึงฉลาด แต่สุดท้ายมึงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น โอเคป่ะ get feel ป่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ เออเดี๋ยวมาดูคนคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนของเราเนาะ Justice Two of Cups เขาก็ยังรักคนของของ เขาก็ยังรักนะคะ ยังรักคนของคุณอยู่ แต่ทีเนี้ย คือทุกอย่างคือคือเข้าใจไหมว่าเขาผิดหวังอะคนคนใหม่หรือคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันอะค่ะ เขายังรักคือเขายังเหมือนจำแต่สิ่งดีๆที่ตัวคนคนนั้นให้ คือเหมือนไม่คิดอะค่ะว่าว่า เขาจะทำแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะโสดเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็ต้องเลือกเขาอะถ้าเลือกก็ได้ก็จริงแต่คือใจเขามันเจ็บมากอะค่ะ เหมือนใจนึงก็รักอีกใจนึงก็เจ็บ ใจนึงก็อยากเป็นอิสระอยากเลิก แต่อีกใจนึงก็ยังรักอยู่นะคะ มี่มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เลิกก็ได้นะคะ แต่ก็เจ็บมากๆเหมือนกัน เพราะว่านึกถึงเพลง คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ็บอะค่ะ ก็เจ็บเพราะว่าเขาเคยคิดมาตลอดว่าเขาก็เป็น the only one นะคะ เหมือนเป็นเป็นคนเดียวอะค่ะ คือ เป็นที่หนึ่งกับ the only one มันต่างกันนะ the only one คือหมายถึงเป็นคนเดียว หมายถึงเป็นแฟนคนเดียวเลยอะไรเงี้ย เขาเคยคิดว่าเขาแบบ ทุกอย่างมันดีไปหมดอะเออ แต่คือสุดท้ายแล้วแบบเกิดอะไรขึ้นครับอะไรเงี้ย คือผิดหวังอะค่ะ อืม ผิดหวัง แล้วก็มีมีการคิดเหมือนกันว่าจะโสดดีไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่คือบี้ว่าเขาก็ยังยังรักคนคนนี้อยู่นะ เออ ก็ยังแบบ ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้ยังให้ความยุติธรรมอยู่ คือเขาก็ต้องดูอะค่ะ หมายถึงว่า เขาเขาเขารักคนที่ซื่อสัตย์อะคือเขาเองก็มีโอกาสที่จะจบนะ เขาอยากจะจบความสัมพันธ์ แต่ก็ยังรักอยู่ ก็คือเหมือนแบบเขา เขาก็ อยากอยากโสดอะเออ อยากโสด อยากเลิก อยากเลิกกับคนคนของคุณนะคะ เพราะเขาเจ็บปวดมากเลย แบบไม่คิดเลยว่าว่าคนของคุณจะทำแบบนี้ แล้วคนคนนี้เป็นคนรักความยุติธรรมมาก มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะ พิจิก ธนู พิจิก ธนู สิงห์ กัน พิจิก ธนู สิงห์ กันนะคะ มาดู The Romantic Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก Children Heart to heart conversation healing family issue unrequited love religious factor ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของต่างกันระหว่างอายุนะคะ ศาสนาวัฒนธรรม เชื้อชาตินะคะ หลาย ๆ อย่างต่างกัน แล้วก็มีความ รักที่มันไม่เท่ากันด้วยนะคะ ทีนี้มันมีเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขา อาจจะมีโอกาสที่มี potential หรือว่า มีเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ Heart to heart conversation คือการที่ต้องเปิดใจคุยกัน คุยกันแบบตรงๆเลยว่าต้องการอะไรนะคะ อืม บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ มีลูกด้วยอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบอยากจะเลิกแหละ แต่ว่ามีลูกกันไปแล้วอะ ก็คือไม่รู้จะทำยังไง ก็เลิกไม่ได้อะไรเงี้ย หรือว่าลูกอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงต้องอยู่ต่อนะคะ แต่ว่าความไว้ใจความเชื่อใจอะไรกันเนี่ย มันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากบอกเขานะคะ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ ใจเย็นๆ ฉันยังไม่มั่นใจ อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ จิตใจฉันต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของเธอ แล้วก็ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอนะคะ มีเพนดูลัมค่ะสอง ก็จะมีแบบ เอ้ย รุ่นนี้ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้เหลือน่าจะเหลือหนึ่ง สีชมพูนะ เหลือหนึ่งหรือสองไม่แน่ใจ อันนี้เหลือหนึ่ง แล้วก็รุ่นนี้เหลือสองนะคะ เหลือสองชิ้นเอง ใครที่สนใจแอดไลน์มาเลยนะ มันจะหมดแล้ว จะมีรุ่นเบานะคะ รุ่น basic แล้วก็รุ่นร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง การงาน การประสบความสำเร็จ ความปัง เงิน อันนี้รุ่นนี้เลย บูชาเงินโชคลาภอะไรเงี้ย อันนี้คือเสน่ห์ความรักนะคะ มีสองรุ่นนะคะ เสริมความรักนะ โสดหรือมีคู่ก็ได้หมดเลย และดูดวงได้ บี้ขออนุญาตใช้รุ่น basic เนาะ วันนี้อยากใช้อันนี้นะคะ ใครที่อยากบูชานะคะ ทั้งเสริมดวงแล้วก็ทั้งดูดวงได้นะคะ เอ่อ มาค่ะ ถ้าเกิดว่าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถามคำถามมานะคะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ เดี๋ยวจะมีสอนด้วยนะคะ ถ้าใครบูชาไปแล้วนะคะ จะปลุกเสกรายบุคคล แล้วก็จะมีสอนให้ด้วย โอเค คำตอบคือใช่นะคะ คำตอบคือใช่นะคะ โอเค ใครที่อยากบูชา อยากเรียน อยากปรึกษาแอดไลน์มานะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย